ไม่ฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนนะ คุณจะไปด้วยหรือเปล่า
คุณไปเถอะผมไม่ไป
ไหนคุณบอกว่าอยากออกไปเที่ยวกับฉันบ้างไง ฉันอุตส่าห์ชวนแล้วนะ ตามใจแล้วกัน แล้วอย่ามาหาว่าฉันไม่ชวนนะ
ถ้าคุณอยากให้ผมไปจริงๆ ทำไมคุณต้องชวนผมตอนที่ผมอิ่มแล้วครับ คุณไปเถอะ เที่ยวให้สนุกนะ
งั้นวันนี้ฉันจะกลับดึกหน่อยนะ
ประตูไม่ได้ล็อก คุณจะมากี่โมง ก็แล้วแต่คุณ
ไม่ คุณเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคุณดูเปลี่ยนไป หรือว่าคุณไม่รักฉันแล้ว
มันสำคัญด้วยเหรอครับ ในเมื่อคุณต้องการแบบนี้
คุณครับ ดึกดื่นขนาดนี้คุณจะไปไหนเหรอครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ
ฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอก ทำไมฉันต้องรายงานคุณด้วย
ผมก็แค่เป็นห่วงคุณครับ คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว กลางคืนดึกดื่นอย่างนี้ มันอันตรายนะครับ เราเป็นสามีภรรยากัน ผมถามคุณไม่ได้เลยเหรอครับ
คนสองคนอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีเวลาส่วนตัวกันบ้าง คุณทำแบบนี้ ฉันอึดอัดคุณเข้าใจไหม
ในตอนที่ผมรักคุณมาก คุณไม่เคยเห็นค่ามันเลยด้วยซ้ำ และตอนนี้ที่ผมเป็นอยู่อย่างนี้ มันสำคัญกับคุณด้วยเหรอครับ
ที่คุณเย็นชาใส่ฉันแบบนี้ คุณมีคนอื่นใช่ไหมคะ
คุณก็คิดได้เนาะ ถ้าผมมีจริงๆ ทำไมผมต้องทนอยู่กับคุณด้วยครับ
ไหม ที่ผ่านมา ไม่ว่าฉันจะทำอะไร คุณคอยดูแลเอาใจใส่ฉันมาโดยตลอด แต่ตอนเนี้ย คุณไม่แคร์อะไรฉันเลย
ผมไม่อยากแคร์ เพราะตอนที่ผมแคร์คุณ คุณไม่เคยเห็นใจผมเลย
นี่ใครครับ ดึกขนาดนี้แล้วยังทักมาหาคุณอีก
นี่คุณแอบดูโทรศัพท์ของฉันเหรอ มันจะเกินไปแล้วนะไหม เพื่อนสนิทของฉันเอง
เพื่อนสนิทงั้นเหรอ เพื่อนสนิทอะไรกัน คุยกันทุกวันบอกฝันดีกันทุกคืนอย่างเงี้ย
นี่คุณจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันเกินไปแล้วนะหัดให้ความเป็นส่วนตัวของฉันบ้าง เฮ้ย
คุณบอกว่าเขาเป็นเพื่อนของคุณ ผมขอถามคุณหน่อยได้ไหม ว่าผมควรที่จะเชื่อใจคุณได้ไหม
คุณจะมาโทษฉันได้ยังไงคะ เป็นเพราะคุณไม่เชื่อใจฉันมากพอเอง
คุณโกหกผมมานับครั้งไม่ถ้วน คุณยังจะให้ผมเชื่อใจคุณได้ยังไง คุณออกไปปาร์ตี้กับผู้ชายคนอื่นที่มันไม่ใช่ผม คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่าผมจะรู้สึกยังไง
ก็เป็นเพราะว่าความรักที่คุณมีให้ฉัน มันไม่มากพอไง ฉันเลยต้องออกไปหาความสุขข้างนอกบ้าง
ความรักของผมที่มี ผมก็ให้คุณไปหมดแล้ว แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
ไหมคะคุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหมคะ ฉันไม่ได้ต้องการให้ความรักเราเป็นแบบนี้เลย
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
ฉันยอมรับค่ะว่าฉันชอบเที่ยว และฉันก็ต้องการอิสระจากคุณบ้าง แค่นี้ฉันผิดบ้างเลยหรือไงคะ
คุณต้องการอิสระจากผมนักใช่ไหม ได้ ต่อจากนี้ไปผมจะให้คุณเอง